พระอุโบสถวัดราชบุรณราชวรวิหาร เป็นอาคารทรงจตุรมุข มีหน้าบันทั้งสี่ด้าน หน้าบันด้านหน้าอยู่ทางทิศใต้เป็นรูปนารายณ์ทรงครุฑตามคติพระอารามหลวงที่พระเจ้าแผ่นดินทรงสถาปนา หน้าบันด้านทิศเหนือเป็นรูปสันดุสิตเทพบุตร คือเทพในชั้นดุสิตเทวโลกที่บำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า หน้าบันด้านตะวันออกเป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณพร้อมมาตุลีเทพบุตรและวิสุกรรมเทพบุตร และหน้าบันทิศตะวันตกเป็นรูปพระพรหมทรงหงส์ตามคติพราหมณ์ถือว่าพระพรหมเป็นผู้สร้างโลก หน้าบันทั้งสี่ทิศพื้นลายปั้นหนาถึง6 นิ้ว ส่วนภาพหลักปั้นเต็มองค์ นับเป็นศิลปกรรมที่มีความงดงามอ่อนช้อยและหาชมได้ยาก ออกแบบและปั้นลายโดยนายสง่ามยุระ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย